สวัสดีครับพบกับผมกันอีกครั้งนะครับแฮกเกอร์จ็อกเกอร์ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Modern Warfare สามสัตว์เอ้ยลุยกันแม่งเลยเฮีย มา อันนี้ไปเลย
All friendly call signs. We are no longer on the defensive. I repeat, consolidate and counterattack.
ฟอกทอดพ่องนะลูก
Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy,
แจ็คกี้บอกว่าพ่องเลยเร็ว ไม่ไหวละ
men willing to stand against the tide.
Price, we've got vital signs, but they're weak. Soap won't last without proper attention.
He's a hard bastard. Trust me, he'll make it.
We're picking up inbound signatures.
We've got company.
เฮ้ยเรามีงานเข้าแล้วเว้ย
He's tying up loose ends. Who's your best man?
Yuri.
คนที่สุดเลยยูริติดหน่วยเฟส นัท
Only man I know who hates Makarov more than you.
Get him. They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south.
โอเคเอามัน มานี่
How do you know?
อาการพวกแม่งให้หมด
It's what I do.
ไม่ได้อัปเดตพ่องเลยเร็ว แม่งมากูฆ่าแม่งหมดนะไอ้เหี้ย เหนื่อยเนี่ยเซ็ง ด้วย
We need to get Soap to the chopper!
พ่อมึงตายไปซะมึง อะไร เออไม่ต้องบอกกูไอ้สัตว์รู้งาน
Position on the balcony! We need to buy the doctor some time! Keep your eyes on the courtyard.
บอกคันนี่แม่มึงนะมึงเข้ามาอีกคุย
Let's reach the courtyard! Take him down! We need to hold them off until we can move Soap!
อืมกูแจกหมดแม็กเลยถูกใจไหมไอ้เหี้ย มามามึงมามาแดกกระสุนอีกมันดีมากโยนไปเลยจ้า เฮ้ยไม่ใช่กัปตัน <laughs> โทษผิด เหี้ยอะไรแล้วไอ้สัตว์หลบไปเลย โว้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  เอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาหมอล่วง เดี๋ยวกูช่วยเองวันนี้สัตว์มันไส้จิ้มแม่งเลย
They're on the roof! We've got to get Soap to the chopper!
ไปเลยกัปตัน อะไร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  นี่อย่าให้พี่โมโหไอ้สัตว์ เดี๋ยวเอาวันนี้ดีกว่าไป อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียไวไวไว ไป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  ไวนะไอ้เฮีย ให้แม่งมาไอ้คุย reinforcement ไม่มีหรอกมีแต่พวกมันน่ะมี reinforcement เฮ้ยไอ้เฮียระเบิด โอ้ยเฮียกูตายเลยสัตว์ ไอ้เฮียไหนโยนระเบิดวะ เสียเส้นเลยหาเอ้ย กูเกลียดเกลียด โยนหาแม่มึงในระเบิดเอากูเลยโดนอีก อืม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 เฮียเอาไปแดกซะไอ้สัตว์ เฮียไหนตุ๋ยวะไอ้สัตว์ ยิงกูจะโอ้เอาเอาเอากูจะตายอีกรอบแล้วไอ้เฮีย แม่งยิงมาจากไหนวะ ไหนโอ้ยเฮียเนี่ย ไอ้พวกที่อยู่อยู่ทำควยเลย เฮ้ยกระบอกนี้ อ่าลุย
Russian drone overhead! We're outnumbered and outgunned. We need some heavier firepower. There's a weapon cache at the edge of town. We have a U G V stored there. Then we use that to get to the chopper. Let's move. Hold fire, civilians!
อืมเอาไปเต็มเต็มไข่หลบไปคน ใส่แม่งเอง มึงด้วยหลบไปไอ้ไพร่
Nikolai, Protect
โอ้โหเฮีย
Machine gunner on the balcony!
ตายซะไอ้ควาย เอากูอีกแล้วอ่ะเนี่ย มึงจะโยนมาหาแม่มึงนะไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียแม่งมีปืนกล อืมเอาไปแดกเอาไปแดกไอ้ควาย ตุนกูหมดแล้วก็เปลี่ยนก่อน นี่แหละไอ้สัตว์ อืม ตุ๋ยหาพ่ออ่ะตุ๋ยหาพ่อ ตุ๋ยหาพ่ออ่ะ เข้ามาในนี้แม่งเลยสัตว์เปลี่ยนทิศทาง ตุ๋ยหาพ่อนะ
Drone's doing another pass!
ไหนมีไหมพวกชอบเกิดเยอะๆหน่อยไอ้เฮีย โอ้ มึงไม่เกิดเยอะแล้วนะไอ้สัตว์ไอ้กาก ไอ้ ไอ้เหี้ยไอ้หีหมา ตาย
Nikolai, we need that U G V now!
โอ้ยเอาไปแดกซะไอ้เหี้ยอุ้ย เกือบโดนหัว โดดตุ๋ยเลยเร็วเร็วเร็วเปิดประตู มองพ่อ เร็วเร็วไปไป เอาไปอีกลูก แถมไอ้สัส อันนี้ก็แถม <laughs> นี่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 ตุ๋ยตุ๋ย
I see it.
มีใครอยู่ข้างนอกนะ เคลียร์ทางก่อน
Two centimeter armor plating
บ้าพลังแล้วกู
and grenade launcher.
โอเค
Controls are going to be in Russian. Yuri, you're up. Nikolai, what's Soap's condition? Yuri, clear a path to the chopper. We'll be right behind you.
ไม่ต้องบอกกูรู้งานไอ้สัตว์ ตายซะไอ้เหี้ย มาหาพ่อนะ มาไอ้สัตว์มามึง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 มา มาไอ้เหี้ยจอกูสั่นแล้วไอ้สัตว์ มา อยู่ที่ไหนก็มา แจกหมดแจกหมดแจกหมด แจกหมด อะไร
It's not looking good.
เฮ้ยอะไรมาวะโอ้ไอ้สัตว์ เจ๊งเลย
Right to the chopper, move!
รู้เลยอีกสัตว์ไม่ต้องบอก
Go, go!
โกโกอยู่นี่ไง เอ้ยวิ่งสู้ฟัด ไปแล้วโอ้ยอู้ ไอ้เย็ดแม่ล่วงล่วงล่วง โอ้โหตึกตึกตึกไม่ได้แดกไม่ได้แดกยังไม่ได้แดกคุณหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยถังไม่เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยหินโสโครก โอ้ว่ายน้ำไม่เป็น โอ้ โอ้เย็นฉ่ำชื่นใจมันได้เล่นไอซ์บัคเก็ตชาเลนจ์ เออ
There he is! There's Yuri! Good, we'll need him. We're going after Makarov.
ดีมากเราต้องเอาตัวมัน
Bloody hell's Yuri?
เฮียไหนคือยูริ โอเคแล้วมันก็จบตอนนี้เดี๋ยวติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับผมขอบคุณท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับโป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 